สบายดีพี่น้องสบายดีทุกท่าน พบกันที่เก่าพี่น้องสองสาวบัวไลพบกันตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เปิดออกมากับพี่น้อง แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง อันนั้นแกงเห็ดขาวแล้วก็มกปลาแดกขัวปลาแดกนั่นแหละ แกงหน่อไม้พี่น้องกินข้าว เที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวกิ๊กน้องมีแล้วก็พ่อมีพ่อแม่เพิ่น
อืม
กิน
มา
เพิ่นกินข้าวอยู่
สิกระดิกนะ
เพิ่นกินข้าวอยู่ตูบน้อยเพิ่นพูดได้พี่น้อง สามสี่แม่ลูกเพิ่น อันนี้เฒ่าแม่เพิ่นยังไปเก็บผักบงเฒ่าพ่อเพิ่นยังไปเลี้ยงงัวเพิ่นสิกินน้ำล้างเพิ่นว่าเฒ่าพ่อ เฒ่าแม่ไปเก็บผักบง ทางนี้ลุยก่อนซั่น ดำนามือแรกพี่น้อง จักได้จักไห้ปะเตย
จากคนฟัง
สี่
สี่คน
ที่หล่องน้อยๆ
ดำนาแบบ ดูดน้ำดำจูบน้ำดำพี่น้อง
บริจุจำ
มือจูบบ่ เอ้าคือมีน้ำ
น้ำน้อยเดียวเลยสาว
โอ้ น้ำในเดียวก็เลยซาเอาซะ
ขาดแหงซ้ายเลยเนาะ ซ้ายแล้วเหรอตัวไป คนจับคนยังลงไป
นี่เหรอ
นี่เสร็จ
น้องพายุนอน
มันก็ทันได้ดู มือมันสั่งกับต้นคำไปดูดำ ท้องหล่องหน่อยๆเนาะ
จะเอาชายเกลือเนาะเกลือหายตัวใต้
ถ้าก็ในก็ไผ่นะบ่ได้ดูดบ่
บ่
พอดีน้ำบ่ ดำ
น่ะมันอยู่ทางน้องทางนั้นก็เต็ม
แกงหน่อไม้ไหลพี่น้องหน่อไม้ไหลหน่อไม้บง พ่อแม่เพิ่นเผาไปหาเพิ่นเฮ็ดข้าวนำ เผาไปหา ย่ามมัน ยามนี้จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย มีหาแนวกิน
นะดำไห้ดำนา
น้ำไห้น้ำนาเราบ่ไปหาหยังพี่น้องเอ้ย น้ำไห้น้ำนาเราบ่ได้หาพี่จัง ทางนั้นม่วนพี่น้องเอ้ย เฮือนเบาตา ทางนี้กินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวเที่ยงพี่น้องพากันขึ้นเจ้าเพิ่นพาขึ้นมาเจ้าบ่ไรกะพาเอาไปแกง อยู่เฮือนกับลูกนอนกับปอกหน่อไม้ จักหน่อไม้ต้ม ถ่ายสุพนมาจากไหนไปแกง กินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไหลกับหน่อไม้บง นี่แหละบ้านเฮาจักสิกินหยังหาอยู่หากินก็ลำบากพี่น้องซื้อก็ยาก ยากยังยากเงินคำมันแบบอันนั้นเนาะ เอาหลายหายนะ นี่แหละชีวิตลูก นี่ลูกน้อยพี่น้องเอ้ย จักยังยา โพดโพ ไปจักบางเถื่อจักหน่อไม้ก็มาส่องมึงลูก ไปดังไพ่แล้วก็มาส่องมึงลูกอย่าลูกหาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อแรง สิได้ฮุบลงไปอันลูกกะคือสิไปรุบดอกเพราะว่าน้ำมันก็บ่ทันได้หลายเนาะ
ไป
คอยดำไปพี่น้องเอ้ย
เมา
คอยดำไป
ไม่ได้กระด้ำสองหล่องก็ได้ กะยังไง
กะยังหลายบ่ กะยังหลาย เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปพี่น้อง เอาลูกขันยามดำก็จักสิเอาลูกไปอยู่ในไส
ปลากับปลา บ่ปลาบ่ปลา
พวกตาลูก ยามดำก็จักสิเอาลูกไปอยู่ในไสยามอะนะ ยามลูกกะไข่ดอกไว้ว่าปิดมีตูบน้อยๆนะหั่นในกลางไหนาเลยเด้พี่น้อง ลูกกะก็ไข่แน่มีตูบ ถ้าแม่เพิ่นเก็บผักบกมาเลยพี่น้อง นี่แหละเฮานั้นแล่นเอาไปเอามาแล้วเมื่อยกว่าผู้ดำนา จะอยากให้กินให้ซุเพิ่นกินเพราะว่าญาติซุเพิ่นเมื่อย ขึ้นมาก็สิได้กินข้าว เพิ่นเห็นหุ่งก็เพิ่นก็ไข้แน่ดอกพี่น้องเอ้ย เห็นหุ่งก็ไข้ดอก เพิ่นก็นอนอยู่นั่นแหละ
อืม
เห็นหุ่งก็ไข้แน่
อืมฮะ
โอ้นอน
ทำมาเป็นข่าวมันบ่
ทั้งไกวลูกทั้งกินข้าว ที่ว่าได้สิ ถ้าแม่มาเนี่ย ยำมาพี่ลูกยำมาให้แม่ยายนั่งให้แหละ
โอ้ยหาย
ไหลไหายเหย
สวัสดีพี่น้องที่แกงหน่อไม้นำกันเด้อ
แกงหน่อไม้
แกงเฮ็ดแกงหน่อไม้ กับผักบุ้ง
กินข้าวเที่ยง
บ้านเฮา
ถ้าก็ขึ้นมาแต่ดำนา
นี่พี่น้อง มีแต่นี่แหละอาหารหลักคือแกงหน่อไม้ ตำหมากหุ่ง อาหารหลักเฮา
อาหารชุดมันก็แพง
เอา
โลหนึ่ง70-80 พัน
70-80 พันก็คือโลหนึ่งกับ70 70,000 80,000 กีบพี่น้องเอ้ย กินข้าวพี่น้อง
ตื่นมาแล้วไปแต่ดึก
ถ้าแม่เพิ่นไปตั้งแต่
ไปหาหน่อไม้มาจังลงดำนา
ดึกๆ
หาเห็ดหาหน่อไม้สักคน
หน้าก็อยากดำกินก็อยากหาพี่น้องเอ้ย
บางกระบอกกิน
จักสิกินหยังแต่ละมื้อ ซื้อเฮาก็บ่ไหวดอกเพราะว่า เงินคำเนาะ หายากซุมื้อนี้ บ่ตีไผ
ได้ซื้อน้ำมัน
จงไว้ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมัน ยามลงไร่ลงนา ทั้งนักก้อยทั้งลูกกินทั้งเขา
แค่นะเรามาใส่มาบุง
บ่ได้เฮาบ่ได้เห็นน้ำเลยนะ
อืม นี่นะ
ปลาแดกปลาแดกอันคองพี่น้อง มันแบบมันแสบติ
ซื้อไปแต่ของ
คือปลาแดกคองกับบ่ได้หลายดอก
อาหารบ้านนอกกินไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เอาลูกนี่กวางเห็ด
เงินก็หาละ
กวางเห็ดงานเด้อ
เมื่อตา ดำนา
เป็นหน่อไม้ลาย ต้องกินข้าวต้องเอาลูกพี่น้อง ให้ไหนแต่เพิ่นนอน
ได้บ่เจอ ว่า กินน้อยฮะ
น้องพายุเขาเนาะ อ๋อ ว่าหาย
กินน้อยฮะ ถ้ายังไม่บ้งก็กระโดดกระเดอยู่
น้ำไม้ไหลที่ออกลายทั้งเทิงเนาะ พ่อน้ำไม้ไหลลายแต่ว่าที่เทิง
ไม่ไร ไรถึงสูงเขาก็ได้ขึ้นไปมันไกล
คนดำหน้าดิ
ข้าอยากมาดำนา ปนังช่วย เดี๋ยวมา7-8 โมง ไป ทำโป้งก็ไหลก็ใส่ ก็บ้ง งมเอาหน่อยมา เงิน
ยังก็เปิดสิหาได้พี่น้องเอ้ย ยังไงพัดลมก็ไก่
ตอนใหญ่แต่ก็ยังเลี้ยงวัว เอามากิน
กินน้ำหลังเนาะ บกกินผัก
ก็บก ฝนตก
จัง แซ่บหลายพี่น้อง ลาพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
สบายดี